วันนี้ไร่ดวงดาวได้ทำการ ประกอบเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ ก็จะพาทุกท่านมารับชมเบื้องต้นนะครับผม ไส้เตาแล้วก็ ก้นเตาแล้วก็วิธีการประกอบเบื้องต้นครับผม รับชมกันเลยครับ ตัวนี้ เราทำการเจาะรูนะครับแล้วก็จะแยกไส้เตานะครับ หรือว่าชุดท่อไฟเป็นของใครของมันนะครับ เพราะว่าจุดที่เรา mark นะครับ เราใช้ตัวใครตัวมัน ทำการ mark เราก็ต้องใช้ตัวเดิมนะครับผมสำหรับท่านที่ทำหลายใบนะครับ แต่ท่านที่ทำใบเดียวก็ไม่มีปัญหาครับผม อ่า มาดูก้นถังนะครับผม ถังของเราจะเป็นถังญี่ปุ่นนะครับ ถังที่มีขนาดหนานะครับ หนามาก เราจะเจาะ เราจะเจาะสองรูนะครับ ด้านท้าย เดี๋ยวผมจะเอาไส้เตามาตั้งให้ พี่น้องได้ดูครับผมว่าวิธีเจาะเป็นยังไงนะครับเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็เอาไส้เตาที่เราทำการประกอบไว้นะครับ นี่มาวางแบบนี้ มาดูไส้เตาเบื้องต้นนะครับ อ่า เพราะว่าหลายท่านที่เข้ามารับชมช้าก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ไส้เตาเราจะใช้ขนาดท่อสี่คูณสี่คูณสี่นิ้วขึ้นไปครับผมสี่คูณสี่นิ้ว ยาวหนึ่งเมตร หรือว่าหนึ่งเมตรสิบห้าเซนนะครับ หรือว่าบางท่านมีถังที่ขนาด ยาวกว่านี้สั้นกว่านี้นะครับ ให้เราพ้นจากตัวถังตัวฝาออกมาประมาณ ประมาณสิบถึงสิบห้าเซนติเมตรครับผม อ่า เมื่อเราประกอบชุดแบบนี้นะครับ อ๋อลืมบอกว่า ท่อแก๊สนะครับ เราใช้หนึ่งคูณหนึ่งนิ้วนะครับ หรือว่าหนึ่งคูณสองนิ้ว ไม่เกินนี้นะครับผม เราจะใช้เจ็ดสิบสามหรือเจ็ดสิบห้าเซนประมาณนี้ครับ ประกอบชุดท่อออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับผม อ่า เมื่อเราได้ชุดท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คว่ำถังลงนะครับผม เปิดฝาคว่ำถังลง แล้วก็ ทำการ mark จุดนะครับกึ่งกลาง โดยเราจะใช้ตลับเมตรนะครับ ตลับเมตร อ่า ขออนุญาตดึงตลับเมตรนิดนึงครับ เราจะใช้ตลับเมตรนะครับ ทะแยงแบบนี้นะครับ ทุกด้านนะครับ สี่ด้านจะมีขนาดเท่ากันนะครับ อยู่ที่ประมาณยี่สิบสามครึ่งนะครับ อ่า ก็แล้วแต่ชนิดถังกว้าง เล็กนะครับ แล้วแต่ท่าน แต่ว่าวิธีการนี้ก็คือ จุดกึ่งกลางจะพอดีเลยนะครับ อ่า เราจะวัดแบบนี้สี่ด้าน แล้วก็ให้ทุกด้านเท่ากันครับผม เท่ากัน แล้วก็จะ mark นะครับ mark จุด ที่เรา ทำการหาจุดกึ่งกลางเรียบร้อยนะครับ โดยก้นถังเราจะเจาะสองรูครับผม อ่า จะเจาะ จะเจาะรูท่อสี่นิ้ว แล้วก็ท่อหนึ่งนิ้วครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ครับผม อ่า ออกมาเป็นแบบนี้ โดยเส้นที่เราทำการ mark ไว้นะครับ นี่ครับ ถุงมือจะขาดนะครับ จะมีจะเส้นที่เราทำการ mark ไว้จะอยู่อยู่วงรอบด้านนอกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ด้านนอกแบบนี้นะครับแล้วแล้วเราจะวัดเข้าไปหนึ่งเซนติเมตรนะครับ หนึ่งเซนติเมตรนะครับเฉพาะ ทำเฉพาะเหล็กกล่องสี่คูณสี่นิ้วนะครับผม เนี่ย สี่คูณสี่นิ้วแต่ว่าตัวหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วเราก็เจาะธรรมดาเลยครับหรือว่าเราอยากเจาะแบบนี้ก็ได้นะครับเราทำแบบนี้เพื่อว่าเราจะงอขึ้นมานะครับแล้วก็เหล็กเอาเหล็กของเรานี่เอาท่อชุดท่อไฟของเรา เสียบลงไปแล้วก็มันจะบีบ มันจะบีบชุดท่อไฟของเราไว้นะครับทำให้เราเชื่อมง่ายนะครับเชื่อมง่ายแล้วก็ไม่หลวม ถ้าหลวมเราก็เคาะให้มันสนิทได้นะครับก็ ถ้าใครฝีมือก็ตัดรอบด้านนอกก็ได้นะครับไม่มีไม่มีปัญหาครับผม ถ้าใครเชื่อมฝีมือก็ตัดรอบด้านนอกได้ถ้าใครไม่ฝีมือก็ทำการตัดแบบนี้ครับ ตัดเข้ามาหนึ่งเซนติเมตรแล้วก็ทะแยงมุมสี่มุมครับผม นี่ครับตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอาแล้วก็เข้าขั้นตอนต่อไปเลยครับ มาชมวิธีการเจาะฝาถังครับผม อ่าเรามาดูวิธีการเจาะฝาถังครับ ให้เราใช้ไส้เตานะครับชุดไส้เตาที่เราทำการเตรียมไว้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมนำมาสาธิตเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสี่นิ้วก็ใช้ได้ครับ เราจะวัดทั้งสี่ด้านนะครับ ให้มีความกว้างเท่ากันครับผม ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเซนครับ นี่ครับยี่สิบสามเซนยี่สิบสามเซนครึ่งนะครับโดยเราจะวัดทั้งสี่ด้านนะครับ วัดทั้งสี่ด้านหรือว่า วัดสองด้านก็ได้ครับมันจะอยู่จุดกึ่งกลางพอดีให้เราทำการ mark ไว้ครับนี่ mark แบบนี้ ส่วนฝาถังนะครับฝาถังให้เราทำการ เจาะ ตามเส้นได้เลยครับเจาะแค่รูท่อสี่นิ้วนะครับลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราทำการ mark แล้วก็จุดต่างๆไว้จะออกมาตรงเป๊ะแบบนี้นะครับ มาดู มาดูก้นถังนะครับที่เราทำการงอไว้นะครับ ไปดู ผมเชื่อมนะครับ ครับที่เราทำการตัดแล้วเราก็งอขึ้นนะครับ งอขึ้นทำให้เรา เชื่อมได้ง่ายนะครับแล้วก็สนิทครับผม ทำการเชื่อมรอบๆครับ ตอนนี้คุณพ่อก็ทำการเชื่อม ก้นถังให้ดูครับ แล้วก็เสริมเหล็กอีกสองเส้นเพื่อรับน้ำหนักของไม้ครับ ออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ถังของเราตอนนี้นะครับ จะเป็นถังรุ่นหนาครับผม ถังรุ่นหนาเป็นของ ถังญี่ปุ่นครับ จะใช้เป็นถังรุ่นหนาครับ วันนี้เราก็ทำการจัดส่งสามจังหวัดครับผมสามชุดแล้วก็จะเหลืออยู่ จะเหลืออยู่อีกห้าชุดครับผม ก็จะสองชุดก็จะเก็บไว้เผาสาธิตให้พี่น้องได้รับชมครับ แล้วก็อีกสองอีก อ่ามีอยู่แปดชุด วันนี้ส่งไปสามชุด เก็บไว้ใช้สองชุดก็จะเหลืออีกสามชุดครับผม ก็จะมีพี่น้องทางหนองคายเข้ามา แล้วก็อุดรเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าโทรมาให้ซุ่มให้สายแล้วครับ แล้วก็จะเก็บไว้ให้นะครับ พิกัดของเราอยู่ที่ บ้านเชียงหวางตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผม อ่า ตอนนี้ก็เร่งจัดทำเพราะว่าเลื่อนมาจากพรุ่งนี้ครับ เออเลื่อนมาจากเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ ทำไม่ทันนะครับทำส่งไม่ทันก็เลยเลื่อนมาส่งให้วันนี้ครับผม ท่านใดมีข้อสอบถาม หรือว่า อยากสอบถามข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ วิธีการทำหรือว่าติดขัดอยู่ในข้อไหนนะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า สี่ ครับผม สำหรับวันนี้เราก็พาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม